ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงเสี่ยงโชคสี่ราศี เตรียมซื้อสลาก งวดนี้จัดเต็ม จะได้โชคใหญ่ มีเงินล้านเต็มบัญชี จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันนะคะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกัน ช่วงนี้การงานโดดเด่นในทุกๆด้าน จะเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะมีความมุ่งมั่น อยากทำในสิ่งใหม่ แผนใหม่ หรือรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งจะหลุดออกจากกรอบเดิมๆ หลังจากนี้หยิบจับทำงานอะไรก็คล่อง เป็นเงินเป็นทองไปหมด การเงินมีเรื่องให้ใช้จ่ายปกติ ไม่มีอะไรสะดุดติดขัด มีแต่เงินทองไหลมาเทมา คนที่ทำธุรกิจออนไลน์ช่วงนี้ โดดเด่นสุด มีโอกาสได้ผลกำไรจากการค้าการขาย หลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว แถมดวงชะตาทางด้านความรัก ความรักเกิดความราบรื่นดี ทั้งคนโสดและคนมีคู่ มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีความเฮงในตัว เพราะจะมีโอกาสได้โชคลาภโดยเสน่หาอีกด้วย ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไป จะได้รับข่าวดีเข้ามารัวๆ อันดับสอง ชาวราศีตุล การงานที่เคยติดขัด หลังจากนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบงาน คนที่ทำงานกลุ่ม หรือกับคนหมู่มาก คุณจะเคลียร์ปัญหาได้อย่างลงตัว ทำให้การงานช่วงนี้ไปในความที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จแน่ ส่วนการเงินของคุณนั้น การจับจ่ายใช้สอยคล่องตัวขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู แถมดวงชะตา หากอยากได้อะไรก็ต้องได้ เรียกได้ว่าโชคลาภรอยเด่น มีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม ชีวิตหลังจากนี้จะมั่งคั่งร่ำรวย ดวงความรัก คนมีคู่ ความรักอาจจะดูเรียบและเงียบเกินไป มันเติมความหวานให้กันด้วย ส่วนคนโสด มีแววได้พบเจอคนที่ถูกใจ สาม ชาวราศีพิจิก หากก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่หมดไฟ หลังจากนี้ไฟกำลังจะลุกโชน เพราะช่วงนี้การทำมาค้าขายรุ่งโรจน์ หยิบจับอะไรก็มั่งคั่งร่ำรวย ดวงการงานนั้นจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น หากยิ่งขยันก็จะยิ่งร่ำรวย ส่วนการเงิน ช่วงนี้เงินทองไหลมาเทมา เป็นช่วงที่ดึงดูดทรัพย์ มีโอกาสที่รายจ่ายจะลดน้อยลง มีรายรับเพิ่มมากขึ้น เป็นความคุ้มค่าที่จะได้รับทรัพย์เป็นกอบเป็นกำ ดวงความรัก คนมีคู่อยู่ในโหมดที่ความสัมพันธ์จะค่อยๆหวานขึ้น หากมีเหตุก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ ส่วนคนโสด รักของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่แอบรัก หรือคุณอาจจะหวั่นไหวกับคนใกล้ตัวได้ สี่ ชาวราศีกุม ราศีกุม ดวงธุรกิจของคุณไปได้ไกลกว่าเพื่อน ช่วงนี้ยอดขายถล่มทลาย หากอยากขยับขยายสาขา สามารถทำได้ ดวงชะตาก้าวหน้าขึ้น คู่แข่งจะแพ้ภัย ช่วงนี้ดวงเด่นด้านการงาน เกิดความราบรื่นกว่าที่คุณคิด ส่วนการเงินมีโอกาสได้เงินพิเศษ นอกเหนือจากรายได้หลัก มีโอกาสได้โชคลาภแบบไม่คาดคิดคาดฝันอีกด้วยหมั่นทำบุญเสริมดวงชะตาเข้าไว้ ดวงโชคลาภจะได้มีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ส่วนความรัก คนมีคู่ระวังจะมีศัตรูหัวใจมาเขย่าความสัมพันธ์ ส่วนคนโสดจะมีคนมารักมาชอบ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ